สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีศิริราช รายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระ คุณผู้ชมครับ เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน ส่งผลกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันของหลาย ๆ คนนะครับ รวมถึงการรับบริจาคโลหิตก็เช่นเดียวกันนะครับ เนื่องด้วยว่าหลาย ๆ คนอาจจะกลัวว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่า หรือว่าการเดินทางมาโรงพยาบาลเพื่อบริจาคโลหิตนั้นอาจจะติดเชื้อด้วยหรือเปล่านะครับทำให้ยอดการรับบริจาคในช่วงโควิด -19 นี้ลดลงอย่างมากนะครับทำให้เกิดวิกฤตนะครับการขาดแคลนเลือดในหลายโรงพยาบาลทั่วประเทศไทย และวันนี้ครับช่วงคุยกับหมอเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ร้อยเอกแพทย์หญิงปาริชาติเพิ่มพิกุล จากภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่จะมาให้ความรู้กับเราว่าต้องปฏิบัติตัวอย่างไรในช่วงสถานการณ์โควิด -19 กับการบริจาคเลือด และขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้าเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับอาจารย์ปริชาติ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับในปัจจุบันสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยค่อนข้างที่จะแพร่ระบาดค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับและผมเชื่อว่าก็ต้องส่งผลกระทบต่อเรื่องของการรับบริจาคโลหิตเป็นอย่างแน่นอนคำถามแรกเลยครับอาจารย์ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 สามารถที่จะบริจาคโลหิตได้หรือไม่ครับ
ค่ะก็บริจาคได้แต่ต้องรอให้หายไประยะหนึ่งก่อนนะคะคือไม่มีอาการใดๆเลยครบ14วันนะคะ
14 วันครับ
ค่ะ ซึ่งเกณฑ์นี้มันก็จะมาเปลี่ยนมาเรื่อยๆปัจจุบันจะเห็นว่าเราไม่ได้ตรวจเชื้อหรืออะไรหลังจากที่คนเป็นอีกแล้วพอวินิจฉัยว่าเป็นแล้วก็รักษาหรืออาจจะให้ไปกักตัวจนครบระยะนะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือขอให้หายไม่มีอาการใดๆแล้ว14วันค่ะเพื่อความมั่นใจค่ะ
อ๋อครับอาจารย์ครับคำถามที่2ครับแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่อยากจะมาตรวจหรือว่าอยากจะมาบริจาคโลหิตนะครับเขาต้องมีการตรวจคัดกรองตัวเองอย่างไรก่อนที่จะมาบริจาคโลหิตครับ
ค่ะสำหรับคนที่จะมาบริจาคเลือดเพื่อช่วยเหลือคนไข้เนี่ยอันแรกก็คือคัดกรองว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าสัมผัส กับคนที่ติดโควิดเนี่ยก็ต้องเว้นระยะให้มั่นใจนะคะแล้วก็คนที่ฉีดวัคซีนหรือคนที่เคยเป็น ก็ต้องมีเกณฑ์ที่ ชัดเจนคนที่เคยฉีดวัคซีนเนี่ยวัคซีนชนิดไหนๆก็ตามให้งดเว้นประมาณ7วันนะคะ
อาครับ
สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการผิดปกติก็ให้เว้นจากระยะ คือวันที่มีอาการปกติเนี่ยนับไปประมาณ14วันนะคะเพื่อให้มั่นใจนะคะค่ะแล้วก็เพื่อป้องกันทั้งตัวเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วโควิดเนี่ยก็ไม่เคยมีรายงานว่าติดผ่านการให้เลือดนะคะแต่สิ่งที่เรากังวลในเรื่องของโควิดกับการบริจาคเลือดก็คือ ถ้าคนที่มีเชื้อไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่มาบริจาคเนี่ยมันก็จะเสี่ยงในการที่จะติดกันและแพร่เชื้อ
อ๋อ
นะคะเจ้าหน้าที่เองเราก็ ให้คัดกรองตัวเองทุกวันเพราะจริงๆก่อนไปบริจาคเลือดเนี่ยขอให้คัดกรองตามคำแนะนำซึ่งกาชาดกับเราใช้เหมือนกันนะคะสามารถดูจาก Facebook ได้ก็คัดกรองตัวเองก่อนนะคะแล้วจริงๆธนาคารเลือดมีมาตรการ เพื่อลดความเสี่ยงจะเห็นว่าถ้าคนมาอยู่รวมกัน เยอะๆคือการไปเจอใครเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งทุกที่จะใช้มาตรการไม่ว่าจะเว้นระยะห่างหรือมี barrier หรือเจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องให้ใส่เครื่องป้องกันในกรณีที่จำเป็นซึ่งแล้วแต่สถานที่แต่ละครั้งเขาจะดีไซน์นะคะซึ่งสำหรับของเรานี่ก็ทั้งการเว้นระยะห่างการมี barrier แล้วก็ การดูแลทำความสะอาดพวกพื้นผิวสัมผัสอย่างดีในระยะตั้งแต่โควิดระบาดมาเนี่ย ยังไม่เคยมีการติดเชื้อ ในสถานที่ที่เราบริจาคเลือดไม่ว่าจะเป็นหน่วยรับบริจาคเลือดหรือ ในธนาคารเลือดของเรานะคะไม่มีเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคเลือดติดโควิดจากการมาสัมผัสกันณที่บริจาคเลือด
อ๋อครับ <chuckles>
เพราะนั้นเราก็ค่อนข้างจะ ชื่นชมเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บริจาคเลือดที่ให้ความร่วมมือนะคะ
แสดงว่ามีการป้องกันแล้วก็รักษาระยะห่างรวมถึงดูแลตัวเองคัดกรองตัวเองอย่างเหมาะสมก่อนที่จะมาบริจาคเป็นอย่างดีนั่นเอง
ใช่ค่ะรวมทั้งสุดท้ายก็คือ หลังจากกลับไปแล้วอ่ะบางคนก็จะพบว่าคนที่บ้านติดหรือตัวเองเดี๋ยวก็ ATK 2 ขีดก็ต้องขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่เขาด้วย ภายในระยะเวลา7วันหลังจากบริจาคเลือดไปถ้าท่านพบว่าท่านเป็นหรือว่ามีความเสี่ยงสูงขอให้ contact เราจะมี Incident Manager พยาบาลเนี่ยคอยดูแลซึ่งธนาคารเลือดทุกที่ก็จะทำเหมือนกันเพราะอันนี้คือเรากังวลเรื่องคนที่มาสัมผัสไม่ว่าจะ ผู้บริจาคเลือดท่านอื่นหรือเจ้าหน้าที่ซึ่งโดยระบบของเราเมื่อเราทำการป้องกันอย่างดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะมีปัญหาน้อยลงแต่อย่างไรก็ต้องระวังนะคะ
ครับผมก็แสดงว่าถ้าเกิดว่า มาบริจาคเลือดแล้วถ้ากลับบ้านไปนะครับเราพบว่าติดเชื้อก็ต้องรีบแจ้งนะครับหน่วยรับบริการที่ท่านไปบริจาคโลหิตนะครับภายใน7วันนะครับ
คือถ้ามีอาการภายใน7วันที่มาบริจาคเลือดค่ะขอให้รีบแจ้งทันที
รีบแจ้งทันทีเลย
คือรู้ว่ามีปัญหาแล้วแจ้งเลยค่ะแล้วเจ้าหน้าที่จะได้ ปฏิบัติถูกแล้วว่าดูแลถูกนะคะมีข้อมูลอะไรรีบแจ้งเลยแล้วเขาก็จะมีที่ปรึกษาของเขานะคะเพื่อดูแลทุกคนค่ะ
ครับรีบแจ้งให้เร็วที่สุดนะครับก่อนที่จะนำ
ใช่ค่ะ
เรื่องของโลหิตหรือว่าองค์ประกอบของเลือดไปให้กับผู้ป่วยต่อไป
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าไม่มีรายงานว่า เชื้อโควิดจะติดต่อผ่านการให้เลือดเพราะจริงๆไวรีเมียของโควิดเนี่ยมันก็มี report ว่ามีแต่ว่าไม่เคยมีรายงานว่าติดต่อผ่านจากการให้เลือดโดยเฉพาะในประเทศในตะวันตกหรือว่าในจีนอะไรเงี้ยนะคะซึ่งเขาระบาดกันหนักหนามาค่ะก็ยังไม่มีรายงานแต่ถึงไงเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะคะค่ะ
ครับคำถามต่อไปครับอาจารย์ครับสมมติว่าเราไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 มาแล้วเนี่ยฮะแล้วเรามีอาการคล้ายๆกับหลังฉีดวัคซีนเราควรต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่นะฮะเพื่อที่จะให้ปลอดภัยหรือว่าให้ป้องกันความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเพื่อจะมาบริจาคเลือดครับ
คือถ้ามีอาการข้างเคียงเนี่ยขอให้เว้นไป14วันเลยนะคะ
14 วันเลยนะครับ
หลังจากอาการคือพออาการหมดแล้วเนี่ยก็นับไป14วันนะคะของพวกนี้ก็คือจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นไรไม่เป็นไรแต่เราขอปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องของการบริจาคเลือดเราต้องการปลอดภัยสูงสุดเพราะมันเป็นการไปช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมคะ ค่ะก็กาชาดก็ออกมาตรการที่ชัดเจนเวลามีอะไรปรับเปลี่ยนเราก็จะปฏิบัติให้เหมือนกันและกาชาดก็จะสื่อมายังเรา เพราะควรเป็นการปฏิบัติที่เหมือนมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศจะได้ไม่มีความสับสนนะคะ
อ๋อครับ ครับอาจารย์ครับสุดท้ายครับอยากให้อาจารย์ปริชาตินะครับฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับว่าเรื่องของแนวทางการปฏิบัติของการรับบริจาคโลหิตในช่วงโควิด -19 เป็นอย่างไรบ้างครับในปัจจุบัน
ก็แนวทางในการมาบริจาคโลหิตแล้วก็รับบริจาคโลหิตนะคะในสถานการณ์ที่มีการระบาดของโควิดในขณะนี้ ข้อแรกก็คือขอให้ทำการคัดกรองนะคะทั้ง เจ้าหน้าที่เองซึ่งเขาจะทำการคัดกรองตัวเองทุกวันก่อนมาทำงานนะคะและผู้บริจาคเลือดก็ขอให้ทำการคัดกรองตนเองก่อนที่จะเข้ามาบริจาคเลือดนะคะทั้งในเรื่องการสัมผัสการเคยเป็นหรือว่าการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ซึ่งเราได้สื่อสารไปใน Facebook นะคะเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงการที่จะทำให้คนอื่นสัมผัสจากเราเพราะบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้ คิดให้ ไม่เข้าใจว่าอันนี้ยังเป็นเกณฑ์ด้วยหรือนะคะแล้วก็ข้อที่2ก็คือเมื่อมาถึงสถานที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีการคัดกรองอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการสัมภาษณ์ด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ให้ข้อมูลตามความเป็นจริงแล้วก็มีการเว้นระยะห่างนะคะตามที่มาตรการที่ธนาคารเลือดกำหนดของเราในเวลาเข้ามาเนี่ยเราจะพยายามลดการสัมผัสพื้นผิวที่สัมผัสทั้งหลายให้ ลดเลี่ยงมากที่สุดนะคะแล้วก็อย่างวัดความดันอะไรพวกนี้เราก็จะมีปลอกแขนใส่เพื่อป้องกันการสัมผัสนะคะแล้วก็เวลาที่ตอบคำถามอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการ ถ้าไม่เว้นระยะห่างซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยเว้นระยะให้ห่างกันก็อาจจะคุยไปรู้เรื่องเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี ฉากใสๆนะกั้นนะคะบางที่เขาอาจจะแทรกไมโครโฟนไว้แล้วก็คนอีกคนก็อยู่อีกหลังฉากใสนะคะพวกนี้ก็ขอให้ปฏิบัติตามแล้วก็เวลาที่บางที่เนี่ยเวลาก่อนบริจาคเลือดก็จะให้ดื่มน้ำเพื่อลดการเป็นลมนะคะพวกนี้ก็อยากจะให้ไปทานคือเปิดหน้าเวลาที่อันตรายคือเปิดหน้ากากใช่ไหมคะก็ขอให้เปิดระยะเวลาที่สั้นที่สุดแล้วก็เราก็ทำเหมือนคล้ายๆกับฉากกั้นตรงที่รับประทานน้ำนะคะมันก็ดื่มน้ำนี่ก็ให้ แยกห่างจากคนอื่นแล้วก็เวลาที่เข้าไป บริจาคเลือดเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่ต้องเข้ามาดูแลใกล้ชิดเนี่ยเขาก็ต้องใส่หน้ากากผู้บริจาคต้องใส่หน้ากากทุกคนนะคะเวลาที่บริจาคเลือดนะคะขออย่าให้คือท่านถอดหน้ากากให้น้อยที่สุดนะคะ
น้อยที่สุดครับ
แล้วก็เวลาที่เขาดูแลทำความสะอาดพวกเตียงพวกอะไรพวกนี้จะมีการทำความสะอาด ทุกรายนะคะพอลุกขึ้นแล้วก็คือเช็ดทันทีนะคะแล้วก็พื้นผิวทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นผิวสัมผัสอะไรทำความสะอาดทุกชั่วโมงนะคะแล้วก็พอที่บริจาคเลือดเสร็จแล้วเนี่ยส่วนใหญ่พวกของว่างซึ่งสมัยก่อนเรามักจะเอามาเสิร์ฟเนี่ยปัจจุบันนี้เขาก็มักจะใส่ถุงให้นะคะแล้วก็ขออยากให้ไปรับประทานเป็นส่วนตัวมากกว่านะคะ
จะไม่ได้ <chuckles> ที่บ้าน <laughs> ครับ
แล้วก็เราแต่จริงๆขอให้ท่านอยู่รอให้เจ้าหน้าที่สังเกตอาการก่อนนะคะเพราะว่าหลังบริจาคเลือดบางคนอาจจะมีอาการคล้ายๆวูบอะนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเดินคือบางคนพอเห็นเป็นถุงแล้วก็เลยฉวยถุงแล้วเดินเลยอะค่ะเราก็เป็นห่วงนะคะแล้วก็อยากให้ท่านรับประทานขนมและน้ำแต่ว่าอยากให้ท่านเปิดหน้ากากน้อยที่สุดในที่ที่บริจาคเลือดเพราะว่าโควิดเนี่ยมาตอนเราเปิดหน้ากากนะคะรวมทั้งสุดท้ายอะค่ะกลับไปแล้วถ้ามีปัญหาไม่สบายคือมีอาการ หรือว่าคนในบ้านติดโควิดอะไรพวกนี้ขอให้แจ้งธนาคารเลือดเร็วที่สุดระยะเวลาที่เขากำหนดไว้ก็คือภายใน7วันหลังจากบริจาคเลือดถ้าท่านติดหรือว่าสัมผัสโควิดขอให้รีบแจ้งธนาคารเลือดนะคะ
ได้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในปัจจุบันนะครับทำให้ยอดการรับบริจาคโลหิตค่อนข้างลดลงอย่างมากนะครับแต่ทางโรงพยาบาลก็ยังจำเป็นต้องใช้องค์ประกอบของเลือดเหล่านี้เพื่อผู้ป่วยอยู่นะครับยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยมาบริจาคโลหิตได้นะครับเนื่องจากโรงพยาบาลเราก็มีมาตรการป้องกันที่ค่อนข้างรัดกุมและเหมาะสมอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะต้องคัดกรองตนเองก่อนนะครับว่าเราเนี่ยปลอดภัยมากพอที่จะมารับบริจาคโลหิตและต้องให้ข้อมูลนะครับกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอย่างเป็นความจริงนะครับเพื่อจะปลอดภัยทั้งตนเองและปลอดภัยทั้งกับผู้ร่วมรับบริจาคโลหิตท่านอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับรองศาสตราจารย์ร้อยเอกแพทย์หญิงปาริชาติเพิ่มพิกุลนะครับจากภาควิชาเวชศาสตร์การธนาคารเลือดคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างยิ่งนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ขอบพระคุณครับอาจารย์ สำหรับช่วงนี้พักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วงนานาสาระน่ารู้ครับ กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับเป็นช่วงตอบคำถามจากทางบ้านโดยที่เราจะนำคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาทางศิริราชออนไลน์มาให้คำตอบกันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำถามข้อแรกกันเลยครับ
ไปถอนฟันกรามเมื่อวันอาทิตย์ ก่อนถอนบอกหมอว่ามีอาการปวดอยู่ตอนนี้นิดนึง แต่ยอมรับที่จะถอน พอถอนเสร็จเลือดหยุดไหลก็มีอาการปวด แก้มบวม วันจันทร์มีไข้เล็กน้อย มาจนถึงวันอังคาร ก็ยังปวดเหงือกยังไม่หายบวม ในแผลก็มีสีขาวๆ อยากรู้ว่าเป็นอะไรไหมคะ
เป็นกระบวนการหายของแผล เกิดอาการอย่างที่เป็นได้ค่ะ แต่ถ้ายังไม่หาย แนะนำกลับไปพบทันตแพทย์ที่ถอนให้นะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากฝ่ายทันตกรรมโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
อายุ 43 ปีค่ะ ทำงานร้านอาหาร สูง 168 น้ำหนัก 60 พ่อเป็นสโตรก แม่เป็นความดัน เบาหวาน มีอาการบ้านหมุน กลางดึกเวียนหัวคลื่นไส้ กินไดเมน 50 มิลลิกรัม ใช้เวลานานกว่าจะนอนได้ ปกติเป็นคนเมารถง่าย นอนดึก ตื่นสาย ออกกำลังกายน้อย เพราะมักมีอาการปวดหัวเวลาออกกำลังกายมากๆ เลิกงานเวลาประมาณ 5 ทุ่ม นอนเวลาประจำคือตี 2อย่างเร็ว และตื่นประมาณ 10 โมง ไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปีมา 2 ปีแล้วค่ะ อยากทราบว่าอาการบ้านหมุนเวียนหัวจะเป็นสัญญาณของโรคที่เกี่ยวเนื่องกับโรคที่พ่อแม่เป็นหรือไม่ ตอนนี้อาศัยอยู่ที่อังกฤษไม่สะดวกพบหมอ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
อาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเกิดจากหลายสาเหตุ ซึ่งอาจมีความเกี่ยวข้องกับโรคที่คุณพ่อและคุณแม่เป็นถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือไม่ก็ได้ ควรมาพบแพทย์หูคอจมูกเพื่อหาสาเหตุและรักษาตามสาเหตุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาโสตนาสิกลาลิงส์วิทยาค่ะ
คนไข้อายุ 76 ปี ไม่มีโรคประจำตัว มีภาวะจอประสาทตาเสื่อม ปัจจุบันรักษาโรงพยาบาลประจำจังหวัด ด้วยการฉีดยาเข้าจอประสาทตา คนไข้เจ็บมากทุกครั้ง มีวิธีการรักษาแบบอื่นแนะนำไหมคะ อย่างการใช้สเต็มเซลล์ช่วยได้ไหมคะ
กรณีที่เป็นโรคจอตาเสื่อมบริเวณจุดรับภาพชัดชนิด CNV หรือ PCV ซึ่งส่วนมากพบในผู้สูงอายุ การรักษาหลักที่ได้ผลดีที่สุด คือการฉีดยาที่ช่วยยับยั้งการสร้างเส้นเลือดใหม่เข้าในน้ำวุ้นตา และต้องอาศัยการฉีดต่อเนื่องทุกเดือนในช่วงแรก จะสามารถฟื้นฟูระดับสายตาได้ หลังจากอาการดีขึ้นจึงจะสามารถลดการฉีดยาได้ การรักษาอื่นๆที่เป็นทางเลือกได้แก่การเลเซอร์ความร้อน ในกรณีที่ตำแหน่งพยาธิสภาพไม่ได้เกิดที่ตรงกลางจอรับภาพโดยตรง หรือเลเซอร์เย็น ซึ่งมีที่ใช้ในบางกรณี อย่างไรก็ตาม การเลือกวิธีการรักษาควรขึ้นกับดุลยพินิจของแพทย์จอตาในการตัดสินใจ เนื่องจากการรักษาแต่ละวิธีต้องคำนึงถึงลักษณะรอยโรคของผู้ป่วยแต่ละคน โรคประจำตัว สิทธิการรักษา การตอบสนองต่อยา และภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้น การรักษาด้วยสเต็มเซลล์สำหรับรักษาโรคจอตาเสื่อมนั้น ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนการทดลองวิจัยในต่างประเทศเท่านั้น สำหรับในประเทศไทยยังไม่มีการนำมาใช้รักษาผู้ป่วยจริง ข้อมูลเรื่องความปลอดภัยในการใช้สเต็มเซลล์ยังต้องศึกษาต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจักษุวิทยาค่ะ
ลูกชายอายุ 13 ปี สูง 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 55 กิโลกรัม เมื่อ 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาลูกชายเรอตลอดเวลาทุก 3-4 วินาที จนเหนื่อยปวดกราม ให้คุณหมอที่คลินิกตรวจบอกเป็นกรดไหลย้อน ให้ยาลดกรด ยาช่วยย่อย และยาปรับสภาพลำไส้ ทานจนหมดก็ยังไม่หายเรอค่ะ แต่เวลาเรอไม่เหม็นเปรี้ยว ไม่ปวดแสบกลางอก ไม่ปวดท้อง ช่วงนี้ไม่ค่อยผายลม มีแค่เรอตลอดเวลา จนคอแห้งกับปวดที่กราม ก่อนหน้านี้คือเรอบ่อยผายลมบ่อย แต่ไม่ถี่ติดต่อกันขนาดนี้ ควรทำยังไงดีคะ อยู่ต่างจังหวัดอำเภอรอบนอกไม่ค่อยมีหมอเฉพาะทางค่ะ ขอคำแนะนำค่ะ
หากอาการทั่วไปปกติดี แนะนำให้ลูกรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ทานผักผลไม้และน้ำให้เพียงพอ รวมทั้งเคี้ยวอาหารให้ละเอียด หลีกเลี่ยงอาหารที่ย่อยยาก เพื่อให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ปกติ และให้ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะทำให้ลำไส้และร่างกายเคลื่อนไหว อาจช่วยให้ระบบย่อยอาหารดีขึ้น หากปฏิบัติตามคำแนะนำแล้วไม่ดีขึ้นภายใน 1-2 สัปดาห์ แนะนำให้มาตรวจเพิ่มนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชากุมารเวชศาสตร์ค่ะ
ผมเป็นอาการทางจิตหรือแค่คิดไปเอง คือความรู้สึกมันจะเป็นแบบ นี่เราจริงๆหรอ เราเกิดมาได้ยังไง นี่เรามีชีวิตจริงๆหรอ มันแปลกๆ ทำไมถึงได้ยิน ทำไมถึงมองเห็น นี่ตัวเราหรอ ทำไมเราขยับได้ ทำไมเราถึงมีความคิด แล้วทำไมคนเราถึงต้องเกิดมา พวกเราเกิดมาทำไม มองมือตัวเองแล้วถาม นี่มือเราหรอ จับตัวเองแล้วถาม นี่ตัวเราหรอ อาการแบบนี้ตอนอยู่คนเดียว ผมนอนประมาณตี 2แล้วตื่นเที่ยง ควรแก้อย่างไรดีครับ
หากความคิดที่เกิดขึ้นรบกวนจนทำให้นอนไม่หลับ กังวลใจ รู้สึกหักห้ามความคิดได้ยาก แนะนำให้มาปรึกษาแพทย์ค่ะ เนื่องจากอาจต้องมีการซักประวัติเพื่อประเมินข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ค่ะ
ครับก็ครบกันไปแล้วนะครับกับคำถามที่คุณผู้ชมสอบถามเข้ามาในวันนี้หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากปรึกษาด้านสุขภาพสามารถพิมพ์คำถามแล้วส่งเข้ามาได้ที่ www.sirirajonline.net และผมจะไปหาคำตอบจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมาให้เองครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสถานีศิริราชรายการที่มีทั้งความสนุกสุขภาพดีมีสาระทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ